thank you ครับสาร่าครับวันนี้แหมแปลกที่แปลกตาอาจจะมีคนคุค้นๆว่าเอเอ๊ะมันที่ไหนว่า<ม>อะไรยังไงคุ้นตาทีนึงแต่กูปี้ตัวนี้ตัวแรงตัวแรงบิวบอร์ดตัวนูน้นทีซีเอ็กซ์คันนี้หน้าบ้านที่เคยเหมือนเคยโดนงัดมาก่อนวันนี้ครับคลิปปีใหม่พวกเรามาสวัสดีพี่ชายเราครับสุทธิรักพี่ตาด็อกเลนครับเข้ามาถ่ายพี่ตาเนี่ยพี่ชายเราครับสุที่รักพี่ตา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 ตบ ัวอนีวันีันดีโ้ยตัดแล้ว่งวอนไ้เนี่ยแต่งตัวก่อนอ้อรยะแต่งตัวก่อนไอ้เนียแต่งตัวก่อนอ้ยตด่อยวางไอ้เียแต่งตัวก่อนไหน

พี่ทำไว้โอ้โปพีแล้าปิดแล้วโอ้โหพี่ต้าสวัสดีครับโอ้สวัสดีปีใหม่พี่ชายเก่งสวยว่ะพี่ต้าซื้อเฉยว่ะคลั่กเลยมั้งลองดมดูดมดูนี่หนวดสวยอ่ะดมดูจาะจมูกด้วยเหรอโอ้โหมีกลิ่นจริงเหรอไมนไี้เขาว่าเลยไมนไี้เขาว่าเป็นเพื่อนน้ำนี่แหละเขา ชุดลำแขกอะเนี่ยเียชุดลำแขกอะเนี่ยเข้าใส่เสื้อกาดกันเกเสื้อกดใส่ใส่แล้วใส่ดีดโอ้ยใจแม่เโอมีน้ำของขาวติดไปเนี่น้ำใสช่วงนี้ออกเยอะ เมื่อกี้ใครทาเสื้อกูหดเนี่ยเหีย่เาแดดเยอะเดดเยอะเาดเยอะออีฝไวแเดียวทไรกับเสื้อกูหัแหัแล้วติดหัวเมื่อกี้ติดหัวนี่พี่พี่กูนี่แมนมากนะสัตว์ท้องแทนน้องใหม่เนี่ยเด็กทุก ชนาทันใจแต่ตอนนี้โอเวอร์ดูทีครั้งแล้วไง่พี่นสายันสัญญาจ๋าจาก่อนนะไปเสียงกูไม่ดเลยเนี่ยไ้ เฮ้ยไหนช่วยหน่ช่วยหน่อยหน่อ่อช่วยช่วยดึงดึงเชีย sí ร์ <t <t ่อยไม่เจ๊งเลยดึงต้เออคอ่ะไอบอสมึงกินข้าวยังวะยังพี่เดี๋ยวกินเลยเอาทำไมเออกินอ่ะไม่ย่างเลยไอ้บอสติดกูไปแล้วไอกูกลับก่อนเเว้ยฮ้ย